การเรียนมันเป็นเรื่องที่เล็กน้อยมากเทียบกับการอยากเห็นระบบการศึกษาที่มันดีขึ้นประเทศที่มันดีขึ้นต่อให้คุณเรียนตั้งใจเรียนทุกวันแต่สุดท้ายระบบมันยังแย่อยู่มันไม่มีทางที่ชีวิตคุณในอนาคตจะดีขึ้นได้เลยดังนั้นเราต้องออกมาเรียกร้องนั่นเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุด ผมเป็นเด็กต่างจังหวัดก็เพิ่งย้ายเข้ามาเรียนม.ปลายในเมืองตอนเด็กๆความอยู่ไกลแล้วก็ไม่สามารถที่จะไปร่วมกับม็อบได้อยู่แล้วคือเราเสพข่าวด้วยทุกวันเรื่องการเมืองมันทำให้เราเห็นหลายอย่างว่าอันไหนมันควรไม่ควรและอันไหนควรที่จะออกมาเรียกร้องเปลี่ยนแปลงพอพูดถึงประเด็น 14 ตุลาเนี่ยมันทำให้เราเห็นเลยว่าคนตอนในอดีตเนี่ยถูกปลุกปั่นโดยรัฐบาลโดยเป็นฝ่ายขวาจัดบทเรียนในอดีตนะครับ 14 ตุลาคือเราเห็นแล้วว่าถ้าเราปล่อยให้เพื่อนเราออกมาแล้วตายเราคงจะรู้สึกผิดมากมันไม่ควรมีใครได้รับอันตรายจากการแค่มาเรียกร้องความถูกต้องนั่นคือสิ่งที่มันควรจะเป็นไม่ได้ต้องการชังชาติหรือเกลียดประเทศชาติเราไม่ได้เกลียดเลยแต่เราหวังดีกับประเทศเราอยากเห็นประเทศเจริญก้าวหน้าขึ้นต่างหากเราจึงออกมาบอกปัญหาให้ทุกคนได้พัฒนาและเปลี่ยนแปลงขึ้น คือพวกเราออกมาได้มีแค่ปากกับมือกับกระดาษไม่กี่แผ่นผมก็มีป้ายอุปกรณ์ก็แค่ลำโพงตัวเดียวค่าโดเนทอะไรอย่างเงี้ยเราก็ไม่มีเลยจากกิจกรรมโดยแค่แบบมีการตั้งบนพื้นให้มันดูเท่าเทียมกันสามารถที่จะพูดคุยกันได้อย่างใกล้ชิดกันไม่ว่าจะเป็นเรื่องศาสนาประชาธิปไตยเรื่องของกฎระเบียบโรงเรียนเรื่องของสวัสดิการรัฐปัญหาชีวิตต่างๆที่พวกคุณเจอกันไม่ว่าจะเป็นตั้งแต่ในโรงเรียนไปจนถึงระดับของวัยผู้ใหญ่อะครับถกเถียงกันได้อย่างสร้างสรรค์แล้วก็ทุกคนก็ออกความคิดเห็นได้อย่างน่าทึ่งมากเลยครับเหมือนจะเป็นการเสวนาครั้งแรกของผมตรงนั้นที่มีคนเยอะขนาดนั้นแล้วมีอีกฝ่ายหนึ่งมาไม่มีใครแบบว่าประณามอีกฝ่ายหรือไม่มีใครโกรธกันเราพูดด้วยเหตุด้วยผลสุดท้ายผมก็ไหว้คนที่เขากล้าที่จะออกมาคุยกับอีกฝั่งหนึ่งซึ่งผมรู้ว่า คนเราถ้าคุยกันด้วยเหตุด้วยผลนั่นเป็นสิ่งที่ดีอย่าใช้กำลังแล้วมันสนุกมาก เราไม่ได้อยากให้มันมีชื่อเราอยากแค่สื่อว่าเป็นเด็กนักเรียนนะครับก็มาด้วยเหมือนกันที่บอกว่าเป็นนักเรียนปลดแอกคืออยากปลดแอกพันธนาการทุกอย่างที่สังคมกำลังมองเด็กหรือว่ามองคนยุคนี้ครับเรามองว่าพวกเราก็เป็นคนประชาชนคนหนึ่งทั่วไปอยากที่จะปลดพันธนาการการเมืองยุคเก่าซึ่งการเมืองยุคใหม่ในมุมมองของพวกผมก็คือว่าทุกคนสามารถที่จะออกมาเป็นแกนนำได้ไม่จำเป็นต้องเป็นใครคนใดคนหนึ่งหรือต้องมีชื่อเสียงต้องมีประสบการณ์ขอแค่เรามีแค่ความกล้าเท่านั้นก็เพียงพอที่จะออกมาพูดต่อหน้าสังคมได้ออกมาเรียนรู้จากการเคลื่อนไหวเราไม่ได้อยากเรียนรู้แค่กับคนในม็อบว่าเขาออกมาเรียกร้องอะไรเราได้เรียนรู้อะไรอีกหลายอย่างเลยจากความคิดที่ต่างไม่ได้เคลื่อนไหวแค่ระบบการศึกษาแต่ที่เราเคลื่อนไหวระบบการศึกษาเป็นส่วนใหญ่เพราะว่าเราอยู่ในระบบการศึกษา ทำไมเราถึงกล้าที่จะออกมาแบบนี้เอาจริงๆเราก็มีความกลัวอย่างแต่สุดท้ายแล้วความต้องการของเราความอยากเห็นอนาคตที่ดีของประเทศชาติของคนรุ่นหลังมันมากกว่าความกลัวมันก็เลยตกไปความจริงเราเรียกร้องไปหลายอย่างตั้งแต่การหยุดคุกคามประชาชนเขาก็ยังทำไม่ได้การแก้ไขรัฐธรรมนูญซึ่งมันควรจะเป็นบทกฎหมายที่เขียนโดยประชาชนทั่วไปแต่พวกเขาก็ยังทำให้ไม่ได้ผมว่ามันควรเริ่มที่จะทำตามข้อเรียกร้องที่เป็นสิทธิเสรีภาพที่ควรที่จะเปลี่ยนแปลงขั้นแรกก่อนเป็นปัญหาที่ควรจะแก้ไขที่สุด